นั่งนั่งนอนได้ชิลได้ครับ นี่ครับทุกคนก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะ แล้วก็ดูวิวภูเขาตรงนู้นเลยครับ ดูวิวนั่งกิน บรรยากาศดีนะเออราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับที่นี่นะสเต็กบ้านมุงเฮานะครับ กินเสร็จแล้วเราก็มานอนชมวิวภูเขานะครับ ท่านนะครับอยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เนินมะปรางบ้านมุงนะครับ วันนี้จะพามากินนี่ ร้านสเต็กเฮาส์บ้านมุงนะเขาเป็นร้านสเต็กที่มีวิวดีที่สุดในบ้านมุงเลยในเนินมะปรางเลยครับแล้วก็เป็นร้านที่เปิดมานานละผมกับคุณเชอรี่นี่มากินกันบ่อยมากเลยนะเมื่อก่อนครับแต่พอช่วงโควิดเขาก็จะแผ่วๆไปนิดนึงนะ ตอนนี้นี่กำลังจะเริ่มฤดูกาลใหม่ละเดี๋ยวพามากินสเต็กร้านนี้กันนะแล้วก็เป็นร้านนั่งชิลได้ด้วยเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศในร้านกันด้วยครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางเข้าร้านนะร้านนี้เขาจะมีที่จอดรถยนต์ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยค่อนข้างกว้างขวางนะทริปนี้ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ แต่ถึงเป็นวันหยุดเราก็ยังทำงานนะก็มีเวลาไม่มากครับก็เลยเอารถยนต์ดีกว่าเพื่อความสะดวกนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะเขาก็จะมีที่นั่งหลายแบบนะ มากันหลายๆคนก็มาได้ครับแล้วก็จะมีซุ้ม แต่ละซุ้มที่มีความเป็นส่วนตัวด้วย นี่ก็จะเป็นบริเวณที่นั่งนะ นั่งนั่งนอนได้ชิลได้ครับ เมนูก็มีหลายอย่างนะนอกจากสเต็ก เดี๋ยวเรามาดูเมนูเขากันครับ ถ้ามาในช่วงเป็นฤดูทำนานะครับเขาจะเป็นทุ่งนาเขาจะเขียวชอุ่มหมดเลยนะ เอ่อตอนนี้มันเป็นเหมือนเป็นฤดูปลายเก็บเกี่ยวละ เอ่อนาต้นข้าวเขาก็จะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ละครับ ถ้าดูช่วงฤดูกาลได้เนี่ยครับก็จะมีซุ้มหลายๆซุ้มนะก็จะมีความเป็นส่วนตัวครับ มากันเป็นหมู่คณะก็มีพื้นที่ครับ <laughs> เราจะมีจุดชมวิวจุดให้ขึ้นไปถ่ายรูปนะมีหลายจุดเลยครับ ผมกับคุณเชอรี่นี่เมื่อก่อนมาบ่อย อย่างที่บอกคือเนินมะปรางมันค่อนข้างใกล้ครับแล้วเราก็ชอบที่นี่ด้วย อ่าไหนครับไหนดูที่นั่งเราโอ้โหเราซุ้มนี้เหรอโอ้
นี่ มีพัดลมด้วย
มีพัดลมด้วย
อุตส่าห์มีพัดลมนอน นี่มีอันนี้ด้วย
<laughs> ดีจังเลยโหมีเปลนอนด้วยโอ้โหจองเลยเนี่ย
อ่ะ
<laughs> จองเลยครับจองเลย จองเลยครับ
อ่ะคุณชายนอนนี้
นี่
จะขาดหรือเปล่าเนี่ยอ้วนอ่ะ
ไม่ขาดหรอกครับเขาไม่อ้วนนะครับ
ฮะ
นี่ ไม่ขาด
ไม่เปย์
สบายครับสบาย เดี๋ยวนะครับถ้าไกวแรงเนี่ยมันลอยออกไปข้างนอกนะครับ นี่ครับทุกคนก็บรรยากาศแบบนี้เลยนะ แล้วก็ดูวิวภูเขาตรงนู้นเลยครับ วิวนอนดูวิวภูเขานะ กินไปด้วยนอนไปด้วยครับ
โอ้โห
เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ร้านอื่นไม่มีครับ ต้องเป็นที่นี่เท่านั้นนะครับ สเต็กบ้านมุง
นี่ จะสบายไปไหนคุณชาย
สบายครับ เราจะกินไปด้วยนอนไปด้วยเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะ
สุดยอดจริง
แล้วดูวิวดีทุกคน
จะสบายไปไหนคุณชาย
สบายดีครับร้านเนี้ย
โอ้
เราจะดูวิวไปด้วยกินไปด้วยนอนไปด้วยนะ
เฮ้ยเพื่อนอ่ะพี่ชายมีเพื่อนมาด้วยเหรอ
ไหนครับ
น่ะ
อ๋อไม่ใช่นะครับ อันนี้เขารู้จักกันนะครับ <laughs> นี่นี่ครับทุกคนก็นอนไกวเปเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอสั่งอาหารสั่งสเต็กนะ ที่นี่นี่แบบเป็นร้านสเต็กที่แบบวิวดีมากเลย ทุกคนดูวิวเขาหินปูนนะ ข้างหน้านะ วิวดีมาก แล้วก็นอนเราก็นอนสั่งอาหารนอนกินข้าวนะ เขาหินปูนสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ อืมมีอาหารตามสั่ง
ก็ดี เมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้อาหารทั่วไปจานธรรมดาที่นี่ก็มีนะสี่สิบห้าสิบเท่านั้นเองนะทุกคน คืออาหารไม่ได้แพงครับ แต่เดี๋ยวเขาจะสั่งสเต็ก
สเต็กอะไร
มันที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องสเต็ก เอาเมนูอาหารไปส่งนะครับ เอาเมนูอาหารไปส่ง ตอนนี้สั่งเรียบร้อยแล้ว ตอนช่วงเย็นนี้ที่นี่น่าจะคึกคืนแต่ช่วงบ่าย เป็นมุมที่แบบว่าร้านอาหารที่แบบมาหลบร้อนได้นะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นทุ่งนาหมดเลย มันจะเขียวมากทุกคน เอาเมนูมาส่งครับ <laughs> ครับวางนี่นะครับ เอาเมนูวางนี่นะครับ <laughs> เนี่ยเมื่อก่อนผมกับคุณเชอรี่ชอบมานอนกัน <laughs> นอนดูวิวเขาไป นั่งยาวๆเพลินๆครับ ไม่แน่ใจว่าที่นี่เขามีกาแฟสดด้วยหรือเปล่านะ เออ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นเครื่องดื่มนะ เออ แต่ในเมนูไม่มีกาแฟสดนะครับ ก็คงไม่มีแหละ อืม อืม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นประตูทางเข้านะ เขามีประดับไฟด้วย ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะครับเนี่ย อื้อหือ ตอนกลางคืนน่าจะสวยเลยอะ มีบันไดแม่ถ้าเกิดว่าเรามาจังช่วงที่นาข้าวเขาเขียวหมดนี่ สวยแน่ๆ สวยแน่ๆ อันนี้บันไดถ่ายรูปผมเคยปีนขึ้นไปถ่ายกันละ นานแล้วครับ อยู่กับวิวภูเขาเลยนะ ตรงนู้นก็จะเป็นทางเดินขึ้นอีกทางนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าที่นี่เขากำลังมีการสร้างที่พักเป็นโฮมสเตย์ด้วยหรือเปล่านะ เออ เพราะว่าตอนนี้ที่พักใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะ ที่เนินมะปรางบ้านมุงเนี่ย รีสอร์ทที่พักผุดกันเต็มเลย ที่นี่ก็เป็นร้านอาหารอีกที่หนึ่ง ตอนนี้ก็เขายังไม่ได้ปรับพื้นที่รับฤดูท่องเที่ยวเลยนะ ตอนที่เรามาเนี่ยเป็นเดือนพฤศจิกาครับ เดี๋ยวธันวาก็คงปรับแล้วล่ะ เพราะตอนนี้ก็เริ่มมีทยอยนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามากันแล้วครับ
มาแล้วค่ะโอ้โห
วางนี้เลยครับ อืม
อุ้ยสเต็กใหญ่มาก
โอ้โห น่ากินมากเลย โอ้ยส้มตำ
อุ้ยส้มตำ
ส้มตำเต็งจานเบลเลอร์เลย
อุ้ยสเต็กใหญ่มาก
อื ม
เดี๋ยวข้าวยำนะคะ
เดี๋ยวข้าวยำนะครับ
ว้าว
โอ้
แป๊บจี้แป๊บจี้
แป๊บจี้แป๊บจี้นี่ดูสเต็กนี่ สเต็กจานเบลเลอร์เลยทุกคน
มาแล้ว ว้าวอุ้ยน่ากินมาก
อืม
ข้าวยำน่ากินมากพี่ชายดูดิน่ากินไหม
โอ้ แดง แดงแป๊ดเลย น่ากิน น่ากิน
โอ้โหมาแล้วนะคะ ครบแล้ว
อืม
อาหารของเรา
อืม นี่นะครับทุกคน อาหารของเรามาครบแล้วนะ เดี๋ยวจะมีของผมเป็นสเต็ก pork chop นะ แล้วก็คุณของคุณเชอรี่เป็นข้าวยำนะครับ แล้วก็มีส้มตำ คืออาหารไม่แพงเลยนะ
อืม
ส้มตำก็สี่สิบหกสิบ ข้าวจานละสี่สิบบาท สเต็กของผม pork chop นะ ได้ไส้กรอก ได้เฟรนช์ฟราย ได้สลัด ร้อยสิบบาทเท่านั้นเองครับ แล้วดูวิวนั่งกิน บรรยากาศดีนะ เออ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ สำหรับที่นี่นะ สเต็กบ้านมุงเฮานะครับ อืม ขอรับประทานอาหารกันก่อนนะครับ
รสชาติอาหารถือว่าอร่อยเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามาก ใครที่อยากมาเที่ยวแล้วอยากทานอาหารกึ่ง local หน่อยๆเนี่ยผมแนะนำที่นี่เลยนะ ราคาไม่แพงครับ ส่วนกาแฟสดเนี่ยเขามีขายนะครับ ปกติเขาจะขายเป็นพวกน้ำหวานอิตาเลียนโซดานะ แต่กาแฟสดสั่งได้ครับ จะมีอีกร้านหนึ่งมาส่งครับ
นี่นะครับทุกคน กินเสร็จแล้วเราก็นอนนะครับ กินเสร็จแล้วเราก็มานอนชมวิวภูเขานะครับ อืม เป็นไงครับคุณเชอรี่อาหารอร่อยไหมครับ
นี่ดูคุณชายเขากิน เหลือแต่กระดูกค่ะ
<laughs>
ไม่กินกระดูกเขาไปด้วยอ่ะ
ใจเย็นครับ กระดูกมันกินไม่ได้นะครับ <chuckles> พักผ่อนกันนะครับทุกคน นี่แหละข้อดีของร้านนี้นะ อืม นี่ก็จะเป็นเจ้าถิ่นนะครับ ก็มาให้กำลังใจเรานะ
เธอเอาให้น้องดิ
เออ เจ้าถิ่นนะ
เอาให้น้องดิ
อืม ไปครับทุกคน กินอิ่มแล้วพักผ่อนแล้ว โอ้โห บรรยากาศดีมาก นั่งเพลินเลย จะหลับ <chuckles> แต่เดี๋ยวไปจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อนะครับ เนินมะปรางมีที่เที่ยวเยอะนะ ร้านรวงเปิดใหม่ๆก็มาครับ
ไม่ใช่ถือแก้วหน่อยค่ะ
อืม เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันก่อน ที่เที่ยวเกิดใหม่ก็เยอะนะครับ ที่เนินมะปรางเนี่ย รีสอร์ทที่พัก ที่เที่ยวทั้งทางธรรมชาติ มีคนปีนเขาด้วยนะ แล้วถ้ำก็เจอเยอะมากเลยครับ มีกิจกรรมเยอะ ใครแวะมานี่สำรวจทริปก่อนดีๆนะ เออ ที่เที่ยวเยอะจริงๆ ช่วงเวลาที่เหมาะก็มาได้ตลอดนะ หน้าฝนก็สวยครับ แต่ว่าหน้าร้อนจะอากาศร้อนหน่อยเพราะว่าเขาเป็นพื้นที่โล่งเนาะนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวจ่ายตังค่าอาหารกันก่อนนะคะ คิดเงินหน่อยครับ ไปครับไปกันต่อนะ ค่าอาหาร สองร้อยห้าสิบ บาทเองนะครับ นั่งกันเพลินเลย นั่งกันนานมาก <laughs> เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อในเนินมะปรางนะ ที่เที่ยวค่อนข้างเยอะครับ ที่ใหม่ที่เก่า เยอะแยะมากมาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ